หนูไม่ค่อยชอบอยู่ ฉันไม่อยู่ตรงนี้ดีกว่าฉันกลัว มันอยู่ใต้เครนอะ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ ตอนนี้อยู่กับแอดมินพัชรินทร์รัตนชัยนะคะแอดมิน YouTube INNNEWS นะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ในบรรยากาศที่สัปปายสภาสถานนะคะ ซึ่งเป็นพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวองค์ใหม่ เพื่อประดิษฐานบนแท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์หรือว่าแท่นพุทธานนะคะ ตอนนี้นะคะเครนนะคะกำลังยก องค์พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 นะคะ เพื่อไปประดิษฐานณแท่นพุทธานนะซึ่งอยู่ ตรงกับแนวระนาบเดียวกับเจดีย์ของสัปปายสภาสถานนะคะ เป็นพิธีบวงสรวงที่ถือฤกษ์นะคะในวันที่ 20 กันยายน 2568 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีพิธีกันตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมผู้ฟังนะคะ ซึ่งในส่วนของ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 ที่เป็นพระองค์เดิมเนี่ยนะคะ ก็ได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์รัฐสภานะคะ ชั้น MBG นะคะ อันนี้เป็น องค์ใหม่นะคะที่สร้าง เพิ่มขนาด ใหญ่กว่าเดิมถึง 4 เท่านะคะ ความสูง 7.7 เมตรด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ตอนนี้นะคะทางด้านรถเครนกำลัง อัญเชิญ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 นะคะ ประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธาลนะคะ ก็ได้ถือฤกษ์วันที่ 20 ซึ่งวันนี้มี ท่านชัยยาพรหมมานะคะ รองประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็มีตัวแทนจากวุฒิสภาผู้บริหารระดับสูงของรัฐสภารวมไปถึงข้าราชการและสื่อมวลชนนะคะ ต่างมาร่วมพิธีอัญเชิญนี้นะคะ โดยก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมานะคะ รัฐสภาเองก็ได้มีการ จัด อัญเชิญพระที่นั่งพุทธานะคะ ซึ่งอยู่ด้านหน้านี้นะคะ เพื่อมาประดิษฐานบนแท่นพระบรมราชานุสาวรีย์ เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา และวันนี้เองนะคะเป็นการอัญเชิญ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 นะคะ ขึ้นประดิษฐานณ พระที่นั่ง พุทธานั่นเองค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่า องค์เจดีย์ของสัปปายสภาสถานนะคะก็จะอยู่ตรงกับทางด้านของ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 นะคะ ทั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งและเป็นวันประวัติศาสตร์ของรัฐสภาไทยนะคะในการจัดพิธีบวงสรวงนะคะ ซึ่งก็มีขนาดสอดคล้องสัดส่วนกับอาคารรัฐสภาหรือว่าสัปปายสภาสถานแห่งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งรัฐสภาเองก็พร้อมที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะเข้ามา เยี่ยมชมแล้วก็สักการะบูชา พระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่ 7 ได้ที่สัปปายสภาสถานนั่นเองค่ะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ถือเป็นพระมหากษัตริย์ผู้มีบทบาทสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยนะคะในช่วงของการเปลี่ยนผ่านการปกครอง สู่ระบอบรัฐธรรมนูญนะคะภาพลักษณ์และหน่วยความจำ เกี่ยวกับพระองค์จึงปรากฏทั้งในงานศิลป์และสาธารณสถานต่างๆของชาตินะคะการจัดทำพระบรมรูปหรือพระบรมราชานุสาวรีย์ก็เป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์จึงมีที่มาอย่างต่อเนื่องในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาด้วยเช่นกัน ซึ่ง พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 พระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะ ของรัฐสภาไทยด้วยเช่นกันนะคะซึ่งสัปปายสภาสถานที่สร้างขึ้นใหม่ที่บริเวณเกียรติกายเนี่ยก็ได้มีการจัดทำนะคะที่ขนาดใหญ่ ขึ้นเป็น 4 เท่าหรือประมาณ 7.7 เมตรนะคะเพื่อเป็นองค์ใหม่มาประดิษฐานนะคะซึ่งก็มีโครงการที่มีการว่าจ้างแล้วก็จัดสร้างโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะดำเนินการโดยช่างฝีมือนะคะที่มีการ อ้างอิงการทำงานของสำนักช่าง10หมู่และทีมช่างไทยในการปั้นและประกอบพระบรมรูปเพื่อให้ได้องค์พระที่งดงามและก็แข็งแรงเหมาะสมนะคะ และวันนี้ก็ได้นำมาประดิษฐานณแท่นพระที่นั่งพุทธาลแห่งนี้นะคะ นอกจากการเตรียม พระที่นั่ง และพระบรมราชานุสาวรีย์ มาประดิษฐานที่สัปปายสภาสถานแห่งนี้แล้วนะคะก็ยังเป็นการแสดงออกถึงความตั้งใจที่จะเชื่อมประวัติศาสตร์ครั้งนี้นะคะ ของสถาบันพระมหากษัตริย์และการทำงานของรัฐสภานะคะเพื่อให้เป็น พื้นที่หน้าสถาบัน รัฐที่มีองค์ประกอบแสดงเกียรติยศและความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์ให้แก่ประชาชนและผู้ที่มาปฏิบัติงานในอาคารรัฐสภานะคะก็ถือว่าเป็นความหมายเชิงสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่นะคะมีขนาดใหญ่กว่าองค์จริงถึง 4 เท่านะคะ ความสูงรวมถึงยอดพระชฎานะคะประมาณ 7.7 เมตรนะคะทรงเครื่อง พระบรมราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุยนะคะ ทรงพระราชปักษาสวรรค์นะคะแล้วก็มีฐานพระที่นั่งที่มีลักษณะพิเศษนะคะ คือมีกระจังใบเทศ 12 ใบด้วยกันนะคะ แล้วก็เทพพนม 21 องค์ค่ะพญาครุฑอีก 24 ตนนะคะ แอดมินขยายในส่วนฐานให้ดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะในส่วนของ พระที่นั่งพุทธาลที่เป็นแท่นพระที่นั่งประดิษฐาน ให้กับ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 นั่นเองค่ะ สำหรับต้นแบบประติมากรรมชิ้นนี้นะคะทำด้วยดินเหนียวนะคะเพื่อให้สามารถเก็บรายละเอียด พระพักตร์ลายฉลองพระองค์และก็ลวดลายอื่นๆได้อย่างประณีตนะคะหลังจากต้นแบบเสร็จนะคะก็ได้ทำแม่พิมพ์เพื่อใช้ในการหล่อชิ้นส่วนโครงสร้างภายในนะคะเหล็กนะคะซึ่งเป็นโครงกระดูกภายในรองรับน้ำหนักชิ้นส่วนที่หล่อขึ้นมานะคะแล้วก็รวมไปถึงชิ้นส่วนพระที่นั่งที่เรียกว่าพระที่นั่งพุทธาลก็มีการหล่อแยกชิ้นส่วนทั้งหมดนะคะ งดงามมากเลยค่ะ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการ กะระยะนะคะวาง ให้มีความเหมาะสมสมส่วนนะคะแล้วก็ตามสัดส่วนที่ ได้มีการกำหนด ให้เป๊ะที่สุดนะคะ ซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะก็จะเป็นทางด้านสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมกรมศิลปากรนะคะโดยเฉพาะสำนักช่างสิบหมู่ในส่วนของประติมากรรมนะคะงานศิลปกรรมในเรื่องของต้นแบบแล้วก็งานหล่อองค์พระราชานุสาวรีย์พระองค์ใหม่พระองค์นี้ด้วยนะคะ สำหรับจุดประสงค์และเหตุผลในการออกแบบชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าพื้นที่ของสัปปายสภาสถานหรือว่ารัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยมีขนาดกว้างและตั้งอยู่ในบริบทที่เปิดโลกนะคะ จึงต้องการให้พระองค์ที่มีขนาดใหญ่เด่นชัดสมพระเกียรตินะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับสถาปัตยกรรมและการออกแบบโดยรวมของรัฐสภาแห่งใหม่ ซึ่งมีความหมายทางสัญลักษณ์ แสดงถึงความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะกับรัฐสภาไทย แล้วก็เป็นการสืบสานงานของช่างไทยประติมากรรมไทยนะคะ โดยใช้ช่างฝีมือนะคะของไทยในงานต้นแบบงานหล่อรวมไปถึงงานประกอบศิลปะทั้งหมดด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบนะคะของรัฐสภาตอนนี้ก็ ส่วนใหญ่นะคะพวกเจ้าหน้าที่ผู้บริหารระดับสูงนะคะตัวแทนจากรัฐสภาทั้งฝ่ายสภาผู้แทนราษฎรนะคะฝ่ายวุฒิสภาวันนี้ก็ต่างมาร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียงนะคะแล้วก็ สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นรัฐสภาของประชาชนค่ะแน่นอนว่า เปิดให้พี่น้องประชาชนนะคะที่เคารพสักการะนะคะใน องค์พระบาทสมเด็จ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7นะคะสามารถมาสักการะ
เยอะมากเลยอะเนี่ย
ขอพรนะคะ ได้เลยนะคะที่สัปปายสภาสถานแห่งนี้ เพราะว่าองค์เดิมที่ประดิษฐานนะคะอยู่ที่รัฐสภาอู่ทองนะคะตอนนี้ก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์รัฐสภาซึ่งก็อยู่บริเวณใต้ยอดของเจดีย์นะคะแต่ว่าองค์เดิมเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่านะคะเพื่อให้ มีความสมส่วนแล้วก็สมพระเกียรติกับพื้นที่ตารางเมตรของอาคารสัปปายสภาสถานแห่งนี้นะคะก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้อง ก่อสร้างนะคะองค์ใหม่ขึ้นมานะคะพระบรมราชานุสาวรีย์พระองค์นี้เป็นพระองค์ใหม่ที่มีขนาด 4 เท่านะคะจากองค์จริงแล้วก็ มีความสูง
ทิพนันสิริชนะคนหนึ่งอ่ะ
7.7เมตรนะคะ
ทิพนันสิริชนะ อ่า แล้วก็
อันนี้จะเป็นโซนศาลาแก้วนะคะ
ถามพี่เหมียวก็ได้ ถามพี่เหมียว
โซนศาลาแก้วนะคะ ที่อยู่ทางด้านสองข้างของสัปปายสภาสถานนะคะ ซึ่งในอนาคตนะคะทางด้านของเจดีย์ของสัปปายสภาสถานแห่งนี้เนี่ยก็จะมี แนวโน้มแนวนโยบายที่ให้พี่น้องประชาชนนะคะเข้าไปเยี่ยมชมนะคะสถาปัตยกรรมนะคะในช่วงวันสำคัญต่างๆนะหรือว่าในอนาคตอาจจะเปิดให้ช่วงวันธรรมดาในช่วงนี้ก็จะเปิดให้เหล่านักเรียนข้าราชการที่สนใจมาเยี่ยมชมงานของรัฐสภานะคะก็ เปิดมา โดยตลอดนะคะส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาติดช่วงวันประชุมจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะโดยจันทร์อังคารเนี่ยจะเป็นการประชุมวุฒิสภานะคะแล้วก็พุธพฤหัสจะเป็นการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ต้อง ให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการ ขยับเลื่อนนะคะให้องค์พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 เนี่ยได้ ประดิษฐานที่บริเวณแท่นพระที่นั่งพุทธานนะคะ ให้เสร็จสมบูรณ์ที่สุดสวยงามที่สุดนะคะสมพระเกียรติที่สุดนะคะ วันนี้ทางบรรดาข้าราชการนะคะผู้บริหารก็ได้มีการ เตรียมนำดอกบัวดอกมะลินะคะพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยดาวเรืองหรือว่าพวงมาลัยมะลิเองนะคะ เดี๋ยวหลังจากเสร็จสิ้นพิธีอัญเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 ประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธานแล้วก็จะได้เปิดให้นะคะข้าราชการสื่อมวลชนได้เข้ากราบสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ในวันนี้ด้วยนะคะ ต้องคอยขยับเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะถ้าเราจะเห็นมุมกว้างนะคะก็จะเห็นได้ว่า องค์พระบรมราชานุสาวรีย์เนี่ยจะอยู่ ตรงแนวเดียวกับเจดีย์ของสัปปายสภาสถานนะคะเป็นเจดีย์ทองที่มีการออกแบบในสมัยไตรภูมิพระร่วงนะคะ ที่นี่ยังมีปลาอานนท์นะคะซึ่งก็อยู่ในไตรภูมิพระร่วงด้วยเช่นกันนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังท่านใดที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลสนใจที่อยากจะมา สักการะนะคะบูชาพระบรมราชานุสาวรีย์นะคะสามารถที่จะ เดินทางมาได้นะคะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีนี้นะคะทางรัฐสภาเองก็จะได้มีกำหนดการหรือว่าเปิดให้พี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะได้เข้ามาสักการะ ได้อย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะ เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เริ่มที่จะมีการ
บัดนี้พวกเราชาวรัฐสภาทั้งสอง
วาง
ส่วนราชการ นำโดยท่านประธานในพิธีท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ท่านชัยยาพรหมาพร้อมด้วยท่านพลเอกสวัสดิ์พัฒนาท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้แทน ท่านสมาชิกรัฐสภาท่านผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ได้ร่วมกัน น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมอัญเชิญ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์ใหม่ขึ้นประดิษฐานบนแท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระที่นั่งพุทธาลจำลอง เป็นที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็อัญเชิญเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังผ่าน YouTube INN News นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการรับชม และใครที่สนใจเข้ามา สักการะนะคะ สามารถเดินทางได้ที่สัปปายสภาสถานนะคะ อาคารรัฐสภาเกียรติกายแห่งนี้นะคะ ในช่วงนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นับเป็นช่วงเวลาอันสำคัญยิ่ง ที่